พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ปัจจุบัน ในสถานการณ์ covid-19 ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ คนที่เก่งในโลกนี้ คือคนที่ชนะได้ แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องชนะเหมือนกับการใช้ชีวิต รู้ ไม่จำเป็นที่จะต้องพูด ไม่พูด ใช่ว่าจะไม่รู้ ต่อหน้าคนใจแคบ เราก็ต้องใจกว้างจงพึ่งพาตัวเองให้มาก อย่าไปคาดหวังกับคนอื่น ลมหายใจเป็นของเรา อย่าเอาจมูกใครมาหายใจ เวลาหายใจเข้าจะได้สบาย หายใจออกจะได้สุขใจถ้าไม่เคยโง่ คงไม่รู้จักคำว่าฉลาด ถ้าไม่เคยทำผิดพลาด คงจะไม่รู้จักการแก้ไข ถ้าไม่เคยตกอับ คงไม่รู้จักความจริงใจ และถ้าไม่เคยยากไร้ คงไม่รู้จักน้ำใจคนสัจธรรมของชีวิต ชี้นำพาชีวิต ให้สุขกายสบายใจ
เที่ยวไหนครับ ไปเที่ยวไหนครับ
ทางใครทางมัน ดิ้นรนต่อสู้กันไป ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
เที่ยวไหนครับ ไปเที่ยวไหนครับ
ชีวิตเราเราก็รัก ชีวิตเขาเขาก็รัก ต่อสู้ดิ้นรนกันไป
เที่ยวไหนครับ
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ